สวัสดีค่ะพี่กรณ์คะ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ค่ะพี่กรณ์ก็ขับรถรุ่น
Honda Civic FB ครับ
นะคะ เราน่าจะคุยกันมาได้สักระยะหนึ่งประมาณเท่าไหร่ละคะ
ปีกว่าๆแล้วครับ
นะคะ ก็ก่อนหน้านี้ค่ะพี่กรณ์ก็มีการทักเจเข้ามาใน inbox แล้วก็มีการปรึกษาในเรื่องของอาการปวดหลังนะคะ การใช้เบาะนะคะ แล้วก็หายไปประมาณปีกว่า
<laughs>
ได้เข้ามาทักทายกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มีโอกาสได้เข้ามาทดลองนั่งในวันนี้เลยนะคะ โอกาสดีนะคะ แล้วได้ test แล้วนะคะ แล้วเจก็อธิบายในเรื่องของคุณสมบัติทุกๆอย่างเลยของเบาะของเรานะคะแล้วก็
ครับ
ประกอบกับพี่กรณ์ก็เคยใช้หมอนรองคอนะคะ เพื่อสุขภาพอะไรเล็กๆน้อยๆมาด้วยนะคะ วันนี้ค่ะ มาถึงที่นี่แล้วนะคะแล้วก็ได้มาสัมผัสด้วยตัวเองแล้วนะคะ เจอยากจะให้พี่กรณ์แชร์ความรู้สึก ที่ได้รับนะคะ จากการสัมผัสเบาะของเราเนี่ย ว่า อยากจะบอกอะไรกับคนที่เขายังสงสัย หรือว่าเขาไม่ได้มีโอกาสมาสัมผัสอย่างเราในวันนี้ค่ะ พี่กรณ์คะ
ครับก็อย่างแรกคือจากการที่ศึกษาข้อมูลมาสักระยะอะนะครับก็นานพอสมควรจนวันนี้มาตัดสินใจ ซื้อก็สัมผัสแรกคือรู้สึกว่ามันดีกับตัวเรา คือจากการที่ได้ลองนั่งปุ๊บเนี่ยก็รู้สึกว่ามันโอบรับในทุกสัดส่วนของร่างกายเราครับ ก็ สำหรับคนที่ยังมีข้อสงสัยหรือว่า ยังหาหมอนรองคอหรือว่าหมอนรองหลังที่ยังไม่ตอบโจทย์เนี่ยผมคิดว่าตัวเนี้ยน่าจะเป็นสินค้าที่ตอบโจทย์ นะครับ
นะคะ
ก็ยังไงก็ลองแนะนำทุกคนลองมาสัมผัสดูครับผม
อยากทราบเหตุผลทำไมหายไปเป็นปีนะคะ
ก็เหมือนแบบ พออาการมันทุเลาอย่างเงี้ยครับเราก็แบบเออเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนจนรอจนแบบมันเริ่มเมื่อยมันเริ่มปวดเยอะก็เลย ตัดสินใจลองดูครับ
นะคะ สิ่งนี้หลายๆคนคิดแล้วก็ มาเจอกันแล้วก็จะบอกว่ารู้อย่างนี้มาตั้งนานละ
ใช่ถูกต้องครับ
เนาะไม่อยากจะปล่อยให้จริงๆแล้วบางคนลุกลามไปถึงเรื่องของโรคกระดูกสันหลังเลยนะคะ
ครับผม ครับ
ยิ่งกว่าพี่กรณ์อีกนะคะเอาละค่ะวันนี้ก็เป็นความรู้สึกเล็กๆน้อยๆที่พี่กรณ์ได้
อืม
แชร์มาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ฟังกันคนที่ติดตามคลิปนะคะก็ลองพิจารณาดูมีเวลาว่างนะเจเข้ามาทดลองแบบพี่กรณ์ในวันนี้ก็ได้หรือว่า
ครับ ครับ
สอบถามข้อมูลอย่างละเอียดเลยเจเป็นคนตอบด้วยตัวเองนะคะวันนี้ขอบคุณพี่กรณ์ด้วยกับรถคู่ใจด้วยค่ะคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับดีครับ
<laughs>